โอ้ยอยากรู้ว่าอยากรู้ว่าเมาเลยดี อะไรเนี่ยจะจัดรายการไหมเนี่ยฮะกระโปรงบานยังไงยังไงอะยังไง
เนี่ยกระโปรงบาน
แล้วยังไงอะ
หน้าหน้าก็สวยนะแต่กระโปรงบาน
แล้วยังไงอะ
ก็เขาเลิกกันแล้ว
เอาหรอไหมอะรู้เปล่า
เขาบอกเป็นมือที่สามมือที่สามก็คือมือหนึ่งก่อนมาเจอเนี่ยแต่เราไม่อยากเมาส์เลยอะไปดูกระโปรงบานหวานฉ่ำ
อืม โอ้ยอยากรู้ว่าเราไม่เมาเรื่องกระโปรงไม่ได้หรออยากรู้เรื่องนี้อะ
<laughs> บานไหมดูดิ
อ่ะบานมากค่ะ
หน้าหรือกระโปรง
กระโปรงค่ะ
<laughs>
อ๋อยร้ายอ่ะ
โอ้วันหลังนะเราไม่ควรเอาเทคนิคแบบเลือกการเลือกซื้อกระโปรงบานการใส่กระโปรงบานเทคนิคการทำให้หน้าบานน้อยลงอะไรเงี้ยคน
ก็โบท็อกเลยค่ะ
อะไรอย่างงี้คนอยากรู้จะตายนี่แต่สีนี้สวยนะ
เออ เออ ใช่นี่จะไม่ไปทำอะไรเพิ่มมาปะ
ทำไมอ่ะ ไม่อะฮะ มีอะไรอะฮะ
หูหูใหม่
บ้าแล้วโอ้โห
เออ
หูใหม่มันเปลี่ยนกันง่ายเลยคุณขาไม่ได้จานดาวเทียมนะคะ
ก็เห็นใหม่หมดขนาดนี้
เออทำไมมันเป็นไร
มันดูดูดีขึ้น
ผอมลงว่ะ
หู หูรีบปะนะ
เอากระดูกออกไปสองชิ้น เมา
เอาไปติดตรงไหน
มูก
อ๋อนึกว่าคิ้วจะได้คิ้วปุดๆอ่า
เดี๋ยว อยากอยากเขาแค่จับจับดูเฉยๆเออยังไม่มีไงสวยนะ
สวยสวย
นี่กำลังจะบอกว่าเขาเหมือนมาช่าจริงๆแม้กระทั่งการพูด
โอ้ ยเหมือนมาก
คืออาจจะเป็นแบบมันเป็นไปได้นะที่คนคนหนึ่งมันอาจจะเหมือนกันทั้งหมดอ่ะเหมือนเหมือนเราเห็นว่า
อืม มันก็คงจะเป็นอีก new generation หนึ่งที่เขากำลังจะแบบเหมือนแบบ
เอ อ
นะมาแทนหรือมาอะไรอย่างเงี้ยคือมือเพื่อให้วงการเรายังดูมีกลิ่นอายของอะไรที่ยังเป็นแบบ
มาแทน เป็นแบบคนที่เราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะสวยดีนะพี่ชอบสีนี้แล้วเขียวกับขาวจบเลย
ตำนานอยู่เออใช่ ค่ะ จบเขาเป็นคนที่ออกงานแล้วเป๊ะมากคนนี้
อืมต้องให้เขานะฮะแล้วดูไม่แก่ด้วยเออต่อไปจุ๋ยวรัทยา
ค่ะ ใช่ พองพองพอง
เดี๋ยวก่อนมีขาเปล่า
มี
แล้วขาใส่อะไรพันผ้าก๊อตอยู่เหรอ
ไม่ ไม่มันขาวไงขาวมาก
เฮ้ยจริงป่ะ เหมือนเจ๊คนนั้นเปล่าที่นั่งรถตู้แล้วอยู่มีมีขาโผล่มาอย่างนี้
เจ๊ไหนอะ
อ่าไม่อยู่ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ดิวลิสลาไง ผีโผล่ไงผีโผล่ไง
เหรอ
ผีโผล่นะฟังให้ดี
ผีโผล่
ผีโผล่เออทุกคนก็พอเห็นข่าวปุ๊บเฮ้ยดิวผีโผล่
อ่า
อะไรอะไรโผล่นะผีโผล่
ผีโผล่อ๋อ
เออ
ผีจริงๆใช่ปะ
ผีจริงๆ
อืม
เขาบอกว่าเป็นขางอกขึ้นมานี่ก็เลยบอกว่าดูไงว่ามีขาใครอย่างนี้ แต่สวยเป๊ะ
สวย เราว่ามันตันไปนิดนึง
ข้างบนป่ะ
ใช่
ท่อนบนเนาะ
ใช่แล้วข้างล่างพองไงแต่สวยไหมสวย
อืม แต่พี่ว่ากระโปรงสวยเลยนะ
อืม เก๋เก๋
เอ่อ อาจจะเป็นด้วยเออตรงนั้นแหละหรือหรือไม่ตรงเนี้ยตรงตรงไหล่อ่ะ
มันแอบดูเหมือนเป็น ดูดีๆนะเคยทันอายุยุคยุคหนึ่งของชุดไทยปะ
กำลังจะพูดอยู่ เหมือนชุดไทยประยุกต์
ที่ใส่โจงกระเบนกับเสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแขนพองๆอ่ะ
ใช่ อืมอืม เหมือนเนาะคล้ายๆคล้ายๆ
อ่าคล้ายๆคล้าย
อาจจะเป็นพี่ว่าอาจจะด้วยทรงกระโปรงข้างล่างแล้วก็จีบเสื้อที่ตรงแขนอะ
ๆอ่า
มันดูแบบ เป็นชุดไทยอ่ะเออเป็นชุดไทยจริงๆอ่ะถ้าถ้าใส่สังวานก็
ก็จบอ่ะ
นู่นเลยค่ะ
อ่านิดนึงคอระบายหน่อยนะ
แก้บน <laughs> นู่นค่ะ หน้าพระพรหม
น้ำพระพรหมค่ะ
อ่าไปลำแก้บนได้เลยนะคะก็ถือว่าดีค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเจี๊ยบพิจิตรา วินเทจอ่าอันนี้แนวแนววินเทจแนวเจี๊ยบเขาเลยนะ
อื ม เออเป็นเจี๊ยบอ่ะอันนี้ดูเป็นเจี๊ยบ
ก็ถ้าเจี๊ยบใส่ก็จบอะแปลว่าเขาเลือกแล้วว่าว่าเขาเหมาะกับสไตล์แบบนี้
แล้วมันคือสไตล์แบบเขา
ถูกถูกสวยใช่อ่า แต่เขาดูแบบ
ดอกไม้สวยด้วยเนอะ
เขาดูเป็นผู้หญิงที่
ฉากสวยสวยนี่ถ่ายละครหรือว่างานอะไรเนี่ย
พี่ว่าร้านดอกไม้มากกว่า
อ๋อนางไปซื้อดอกไม้หรอแต่งตัวไปซื้อดอกไม้
อืม เขาไปเยี่ยมแฟนไงเพราะว่าแฟนป่วยเข้าโรงพยาบาลอ่า
อื ม
นะ แต่เจี๊ยบเป็นคนที่ที่ดูแลเรื่องการแต่งตัวดีนะ
<laughs> อืม
ไม่ค่อยพร่องนะอืมต่อไปค่ะน้องแต้วณฐพรค่ะ
ค่ะ อุ้ยเป๊ะมากแม่เจ้า
อืม เขาหยิบรูปผิดแน่เลยฉันว่าอันนี้มินพิชญามินพีชญา
ไม่อันนี้ไม่ใช่เลยนางไปใส่ชุดนี้แหละแล้วเนี่ยคือแต้วด้วยไปซื้อเครื่องสำอางแล้วกลับบ้าน
เหรอ เหรอ
อ๋อนั่นไง
แต่งเต็มอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
โอ
ว่างไงวันหยุด
้ ว่างเออเออ
วันสบายสบาย
ใส่เกาะอกเดินห้างเลยอย่างนี้นะเออเลิศนะเลิศนะกระโปรงบานนะ
เอ อใช่เนอะนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเคาน์เตอร์เครื่องสำอางงี้
เออเออแล้วข้างหลังนั่นคืออะไร
ข้างหลังคนมายืนดูไงแต่งตัวสวย
อ๋อโดดเด่นเขาออกงานอยู่
เออ เออก็รู้ไง
เออ สวยเชียหวาน
นะมาก
อืมตาคมใช่ผู้หญิงคนนี้อ่ะต่อไป
มีพิชยา
อุ้ยคนนี้จ้า
ค่ะ
นี่แต้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าคนต่อไปนี่ เออ ต้องแต้วบวกกันสองคนน่ะ
ทำไมอะคะสวยสวยเท่าสวยแบบ
เออเป็นแต้วคูณสองนี่ไงดูดิ
สวย double เลยเหรอคะ
นี่รู้ไหมอันนี้ถ่ายที่ไหน
ที่ไหนอะคะ
ฟาร์มจระเข้ อืม อ่ะก่อนเข้าฟาร์มจระเข้ก็จะมีแบบมีถ่ายรูปกับ ช้างเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ขยายให้หน่อยดิไม่ get
อ่ะไม่ get เหรอ
อ่า
ก็ไม่เคยไปเหรอฟาร์มจระเข้เดี๋ยวไม่เคยไปเลย
นานแล้วอะ
ฟาร์มจระเข้อะเวลาก่อนที่จะไปแบบคุณลุงเอาหัวใส่จระเข้อะก่อนเข้าก็จะมีช้างเตะบอล
อ่า อ่า
อ่า
แล้วไงต่อ
ก็เพียงแต่ว่าลูกบอลไม่อยู่ที่เท้านางนั่นเอง
ใจร้ายอะ
เนี่ยนาตาลีพี่บอกแล้วว่าจะทำขนมเค้กทำมาขายได้
ฉันน่ะเข้าใจเดี๋ยวก่อนเพิ่งจะ get ว่าแต้วสองคนคืออะไรฉันก็นึกหูยสวยเท่ากับแต้วสองคนรวมกัน
แปลว่าแต้วสองคนน่ะบวกกัน
รวมกันเป็นไซส์นาง
แล้วต้องเป็นแต้วใส่กระโปรงบานด้วยนะสองคนน่ะ
แล้วเป็นไซส์นาง
ถูกงี้
โอ้ยตายบ้าก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้น
ดูหน้าสิ อีกนิดเดียวคอไม่มีแล้วนะ
นี่มุมกดแล้วนะ
โอ้หมด <laughs> เฮ้ย นี่กดช่วยอยู่ใช่ไหม
เอ้าก็ไม่เคยเห็นเนอะที่เขาว่าถ่ายรูปมุมสูงแล้วน่าจะยาว
อ๋ออ๋ออ๋อก็พยายามนี้เออ
เออ
ยังเห็นเป็นคออยู่นะ
นี่ตั้งกี่ขั้น
โอ้โห
เออ
ไม่แต่พี่ก็เลยจะบอกว่าบางทีนะใส่ถ้าตัวถ้ารูปร่าง body ใหญ่นี้ไม่ควรใส่กระโปรงบานป่าวะ
แล้วใส่อะไรอ่ะ
มันก็ต้องใส่อย่างอื่นอ่ะเพราะกระโปรงบานมันยิ่งทำให้ดูบานเข้าไปใหญ่เลยไง
แล้วถ้าใส่รัดรูปก็ยิ่งไปรัดรูปปั๊มก็ยิ่งเห็นไง
แต่มันก็ยังเป็น curve ไหมอ่ะ
คืออย่างน้อยๆก็ไม่ต้องบานไม่ต้องพองเอาจีบน้อยกว่านี้ครึ่งนึงอะ
ถูก เออ
แขนตุ๊กตา
นี่ถ้าสมมติว่า
นี่แต่เสื้อเขาไม่ได้เป็นแขนตุ๊กตานะ
เป็นแขนอะไร
ไส้แขนจริง
ไม่นี่
เลวอ่ะ
รู้เปล่าข้างล่างอ่ะอุปกรณ์เต็มไปหมดเลย
เออ อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์วาดภาพไง
ไม่เก็ตอ่ะ
ก็นางนางช้าง <laughs> แล้วเพราะว่านางรับจ้างวาดภาพอยู่ข้างล่างเออ
โอ้ยทำหลายอาชีพ
เดี๋ยวนี้วางเดี๋ยวนี้วาดเป็นแล้วเมื่อก่อนมีคนฝึกให้นาง <laughs> ทำทำขนมไง
เมาอ่ะเขาก็ไม่ได้ตัวขนาดช้างอะไรขนาดนั้น นางเล็กก็เยอะ
โอ
เอ้ อหมีอะหมีหมี
ไหน
เป็นไซส์หมี
ไซส์หมีอ่ะเออเขาเรียกไซส์หมีถ้าไซส์หมีจะเป็นแบบแบบผู้ชาย
เออไซส์หมีไซส์หมีอ่าเบาๆหน่อย
อืมแต่ผู้หญิงเขาไม่เรียกหมีเขาเรียกช้างถูกต้อง
ช้าง โอ้ยช้างมันอ้วนมากเลยพี่
กินเยอะอ่ะนาตาลีอ่ะอืมแล้วเป็นลูกครึ่งด้วยอ้วนง่าย
กินเยอะไปนิดนึง แก้มปริอะค่ะ
เนาะแต่งตัวยากหน่อยนะ
ค่ะ
เอออ่ะต่อไป
เลยได้แคร์ค่ะ
อืมแพนเค้กค่ะ
แพนเค้กโอ้โหนี่ถ้าคอนเซปต์นี้ไม่มีแพนเค้กนี่มันโกรธเลยนะ
แต่ชอบมากเลยดูสีสิ
อืมเป็นไงอะ
แคร์ไหม
ธรรมดาที่ไหนเออ
นะเพื่อเป็นการเพิ่มสีสันไปถ่ายกับไอ้ม่านสีแดงอีก
อัน
เออมันตัดกันดีเหลือเกินนะ
ฉากฉากเขาไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายกับม่านเขาตั้งใจจะถ่ายกับรูปเขา
เออจริง
แต่ชุดสวยชุดสวยอันนี้สวยนะ
สวยนะ
ดูเป็นผ้าไหมไหม
ใช่ใช่
ดูเป็นผ้าไหมที่สวยอะ
พี่ว่า
สวยเลย
พี่ว่าตรงเนี้ยจะจะครบจะครบสูตรนะรู้ป่ะต้องมีอะไร
มีอะไรคะ
มีคุณแม่มาด้วย
แล้วคุณแม่ใส่สีนี้ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วเป๊ะมากเลยชอบ
นะ
เพราะตาม ไอ จี น้องอยู่เนี่ยเวลาแบบเห็นคุณแม่ปุ๊บก็จะแอบดูชุดกันไงเดี๋ยวนี้ชอบดูไงชอบเข้าไปดูว่าเอ๊ะวันนี้ก็แต่งตัวเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อซองซอง
อันนี้ดูดูพร่องไปนะดูพร่องไป
ดูเพราะดูไม่ใช่แพแอนอ่ะ
ใช่อืม
อ๋อเอ๊ะสรุปชอบให้น้องเขาแต่งตัวเซ็กซี่หรือชอบให้น้องแต่งตัวพองๆ
คนละแบบ
อืม
จริงๆแบบเนี้ยน้องก็ดูโอเคนะ
อ่า
แต่แต่แต่ต้องเลือกดีๆอย่างที่บอกอ่าถ้าเลือกไม่ดีก็นึกว่าเป็นคุณแม่
ค่ะ อ๋อเอ๊ะหรือว่าอันนี้
เหมือนคุณแม่ยืนส่องกระจกอยู่อะไรอย่างงี้
หรือว่านี่คุณแม่
ก็ไม่แน่นะหรือคุณแม่เฮ้ยแพนเค้กไปไหนนี่ไงแพนเค้กนั่งอยู่ไง
อ๋อคุณแม่ยืนถ่ายรูปด้วยเออว่าไปนั่น
ก็คุณแม่เออ อ่ะ
นะ
เขาเพิ่ง happy birthday พี่พี่หมีไปเมื่อวันก่อนเออน่ารักเชียร์อิจฉาที่สุด
สวยสวย ค่ะ เจ๊แหม่มก็อิจฉาทุกคนที่มีแฟนแหละ
นะ ก็นิดนึงก็คนสวยนี่ไงมาจนได้
ใครคะ
มีนพีชญา
ขวัญใจอ่ะ
อ่าดูเฮ้ยแต่รูปนี้น่ารักนะ
รูปนี้เหมือนอ้ำมากเลยอ่ะ
เหมือนรถเมย์ด้วย เฮ้ยหรือรถเมย์
เฮ้ยหรือวินมอไซค์
ไม่ใช่รถเมย์อย่ามา
<laughs> เฮ้ยเหมือนอ้ำมากอะ
เออ แล้วทำอะไรอยู่อ่ะนวมเหรอ
นวมนวมไต่นวม
อ๋ออุยตายนวมใหญ่มาก
ตายแล้วเขา พิมพ์เป็นพิมพ์เลยนะ
สวยเนาะสวย นี่เห็นไหมกระโปรงบานต้องเหมาะกับคนรูปร่างเล็กจริงๆเนาะ
ใช่
มันแล้วมันจะพอดีเนาะ
อุ้ยแต่เขา แล้วเขาตัวผอมมากฝนเคยเจอตัวจริงตัวเล็กมาก
โอ้โอ้ พร้อมกับฝนอีกเหรอ
ผอมกว่าแล้วตัวแล้ว size mini อ่ะ
อืม
คือเขาฝนว่าเขาน่าจะประมาณร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
น่ารัก
ฝนใส่อย่างเงี้ยพี่เคยเห็นฝนใส่ก็สวยเออพี่นึกออกแล้วคนที่ใส่กระโปรงบานสวยคือคนที่มีรูปร่างตัวเล็กๆอืม
ตรงตัวเล็กๆโฟฝนว่าก็ใส่สวย
ใช่อย่าได้เสี่ยงเด็ดขาดคือ
นาตาลี
นาตาลีไหน นาตาลีเอ่อณสวนสัมพรานเหรอ
น้องพี่ขอโทษพี่ไม่น่าเปิดเลย
โอ้
นางนางปิดได้น่าอึดมากอ่ะ
ตายแล้ว นี่แล้วเวลาน้องไปเนี่ยก็น่าเห็นใจนาตาลีเหมือนกันนะเพราะเวลาไปเนี่ยนางเป็นคนอยู่ไม่สุข
ค่ะ ทำไมอะคะ
ต้องคล้องพเนียดไว้ตลอด ต้องนะ โอ๊ยอะไรเดี๋ยวไปแซวน้องก็ตลอดเลย
ใจร้ายมากอ่ะ
รับอยู่นะนาตาลีเออ
อย่าไปเชื่อเนี่ย
ว่าจะเขาจะไปสั่งซื้อของตัวบ่อยๆ
แถวบ้านเขาเรียกเลยตบหัวเขาเลยนะตบหัวแล้วลูบหลังเนี่ย
แบบนี้เขาเรียกคบไม่ได้ใช่ไหม
คงไม่ได้
อ่ะมิ้นท์ชลิดา
ค่ะ
อ่า
อุ้ยสวยอ่ะ
สวย
ห
จะจะบอกว่ามิ้นท์เป็นคนชอบแต่งตัวแก่แต่ด้วยความที่หน้าเป็นเด็กสมัยใหม่เลยดูไม่แก่
ูย ก็เลยรอดใช่ไหม
อืม
ไม่หรอกคือจริงน้องเขาเด็กแหละหน้าเขาเด็กไงเขาก็เลยรอด
อืม
ลองเราลองฝนไปแต่งสิชุดเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ยายมาแล้วยายขา
นี่
มางานร้อยปีเช่นหมากโลกหรือเปล่าคะ
โทษนะเจ๊แหม่มยายบ้านพี่ใส่เสื้อเปิดไหล่
มาบางทียายก็อยากโชว์เนินไหปลาร้าอะไรของยายบ้าง
ไม่ไหวอะหลังค่อมแล้ว
เออ ผอมมากเลยเนาะไม่มีหน้าอกด้วย
เออสวยมากอะคือเพิเป๊ะอะหุ่นเป๊ะมากน่าอิจฉา
อืมอืม
โอ้หุ่นดีเด็ก
ฝนว่าถ้าน้องจะแต่งตัวเปรี้ยวๆได้ไหม
ๆได้
พี่ยังไม่เคยเห็นน้องเปรี้ยวเลยนะเห็นแต่หวานหวาน
น้อง ก็แค่เปลี่ยนผมเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เปรี้ยวแล้วอืมแต่ว่าโดยเขาเป็นคนหน้าหวานเขาก็จะดูเป็นแบบเซ็กซี่แสนซนอย่างเงี้ย
หรอหรอเออแต่ อืมอืม
อาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบ
แก่นเซียวขึ้นมาทีเดียว
เอออะไรเงี้ย
อ่ะต่อไปเอมมี่มรกตนี่ขึ้นปกสุขภาพดีของคุณไง่
ค่ะ ใช
อ่าเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าบานจริงอะไรจริง
เล่มตุลาคมนะคะอาจริงค่ะนางหมุนให้ดูเลย
อ่า แล้วนางอยู่อะไรอยู่ข้างในกางเกงขาสั้นเหรอ
กางเกงใน
กางเกงในทรงใหม่เหรอคะยาวขนาดมากุมเข่า
ไม่ใช่อันนั้นเป็นชีฟองข้างในอ๋อ
อ๋อเหรอเหรอ เออแล้วปกติอย่างเงี้ยต้องใส่กางเกงขาสั้นข้างในไหมแต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขา safe หมดแล้วนะ
ก็ถ้าสมมุติว่ามันบานมากแล้วอ่ะต้องดูก่อนว่าใส่ไปไหนถ้าสมมุติกระโปรงฝนบานมากแล้วฝนกำลังก็โอ๊ยเดี๋ยวฉันต้องข้ามถนนไปแบงก์เดี๋ยวฉันต้องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าลมมันจะมาแบบ
อืม คือคือฝนก็จะบอกว่าฝนไม่ห่วงเรื่องกระโปรงที่ลมพัดแต่ฝนห่วงเรื่องกลิ่น
เฮ้ย ทำไมรู้ดีอ่ะ
<laughs>
บ้า
ขอข้าวต้มด้วยเลย
ห่วงเรื่องตรงมันเปิด
<laughs> ปลาเค็มมาขอข้าวต้มด้วยเลย
ปลาเค็มอะไรผักดอง ช่วงนี้กินเจ
<laughs> น่ากลัวมาก ใครทอดปลาหมึกแถวนี้วะ
เอ้ยบ้า
เออเลยอ่ะต่อไป
หัวไชโป๊ะ
หมดละ
นี่ หมดแล้วเหรออะไรอ่ะ
กำลังแซบอยู่เลยอ่ะกำลังหวานฉ่ำอยู่เลย
อืม อ่ะเจ็ดอันดับ
ประกาศมา
แต่ฝนให้สองคนน่ะ
หมายถึงถ้าเลิศหรือร่วง
เลิศสิ
เลิศเหรออ่ะพูดมาก่อนถ้าฝนเป็นฝนฝนให้ใครดู
น้องที่อยากจะเปิดอ่ะ
อ่าน้องมิ้น
กับอีกคนเนี้ย
อีกคนนี้คือใคร
กับอีกคนนี้ไม่พูดอีกคนนี้
อ๋อ
กับอีกคนนี้
ใครอ่ะ อ๋อ
อ่า
โอเคคนที่คุณพี่กำลังจะประกาศอยู่นี่โอเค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 
ใช่คนที่คุณพี่กำลังจะประกาศไม่ได้เรียกว่าอีกคนนี้อีกคนนี้
อ๋ออีกคนนี้เออเออเออมา
ค่ะเอานะคะดาราดาวเลิศสุดๆในแฟชั่นกระโปรงบานหวานฉ่ำได้แก่
แต้วณฐพรบาทบาทบาท
เหมือนไหมอ่ะเขาก็ได้นะกับน้องน้องน้องอะไรนะมิ้นน้องมิ้น
น้องมินน้องมินไม่ น้องมินดูตรงนี้มันตัวเล็กมากอ่ะอืม
อาจจะเล็กอาจจะอาจจะด้วยสีอันนี้เขาดูหวานฉ่ำไปเลยไง
ใช่ แต่น้องมินอาจจะต้องเล่นฟิตเนสอ่าขี่รถ เอ ที วี ที่เขาใหญ่ไง อ่าโบนันซ่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเทรนเนอร์ดี
เพราะ ทำไมอะคะ
เขามีแฟนเป็นน้องคุณสงกรานต์ไง
อ๋ออุ้ยตายแล้วนี่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เออ เออเป็นดา นะต้องรู้เรื่องดารานะคะอยู่ช่องดาราค่ะ
เอ้าเขาให้เมาแต่แฟชั่นไม่ได้ให้ไปเมาเรื่องส่วนตัวเขา
อุ้ยอันนั้นแหละงานถนัดของเราค่ะ
อ๋อของเจมแม่มาสิ
เอามา
ต่อไปค่ะดาราดาวรุ่งสุดๆในเดี๋ยวก่อนแล้วมีใครอะไรรู้อะไรเพิ่มบ้าง
เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยว ดาราดาวรุ่งสุดๆในแฟชั่นกระโปรงบานหวานฉ่ำได้แก่
โหอันนี้หวานไม่ออกแล้ว อันนี้หวานไม่ไหวนะฮะ ถ้าประกาศชื่อนี้มานาตาลีเกียวบอกว่าต้องเสียใจแน่ๆเลยนาตาลีเดวิสค่ะ
น่านึกว่านาสวนสามพัน
อ๋ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเหมือน
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเขาพลาดตรงไหนมันยังคิดไม่ออกเลยสีเสื้อกับกระโปรงก็สวยออก
ก็สวยแต่ว่า เข้าใจนะว่าน้องเนื้อเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคงคงแก้ยากแล้วอ่ะตอนนี้มันมีอีกทางเดียวก็คือว่าต้องพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนนี้ใกล้เหมือนกันแล้วหรือเปล่า
ใครคะ
พี่ปูโลกเบี้ยว เหมือนไหม
เหมือน
เหมือน
ตายแล้วเทพธิดาพยากรณ์มาแล้ว
ถูกค่ะถ้าอยากรู้ดวงนะคะก็โทรหาปูได้นะคะมาหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
จะศูนย์
โอ๊ยตายตายตาย
ใจร้ายมากอ่ะ
เออคือเราไม่ได้เกลียดเลยน้องนะคะเรารักกันเราแซวเล่นกันค่ะ
แซวแรงมากค่ะ
คุณผู้ชมฮะอิ่มหรือเปล่าฮะกับเรื่องราวของแฟชั่นดาราที่ดูกันไปถ้ายังไม่อิ่มโอ้ยอย่าได้แคร์ค่ะตามต่อได้เลยนะนี่ค่ะปุ่ม subscribe นี่ค่ะข้างล่างเห็นไหมกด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 เลย
ใช่ค่ะไม่ว่าดาราจะไปอยู่ที่ไหนนะคะเราไม่พลาดเอาแฟชั่นเหล่าดารามาเมาส์ให้ฟังรับรองเลยนะคะว่าแซ่บแน่นอนค่ะ
เอ้านั้นรอช้าอยู่ใหญ่กดสิคะกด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